สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะนี่นะคะ ก็วันนี้เรามาดูนะคะลุงทำงานนี่นะคะ นี่นะคะก็มี เอฟ ซี นะคะมาจากสิงคโปร์นะคะ ตอนนี้กำลังไหว้ปู่อยู่นะคะ ไหว้ปู่ยศสุวรรณอยู่นะคะ เอฟ ซี นะคะ
อืมพี่เฟื่องหนูจะถอยเด้อ
จะถอยอะไร
ถอยถอยเพราะว่าหนูจะ กางทำเป็นผสมปูนตรงนี้ เออเออนั่นแหละ มีร่ม วันนี้ใส่ชุดนางฟ้านะ ลุง
คนมีคนเรียกครับ โอ้มาจากสิงคโปร์
แล้วทำไมเราถ่ายคลิปไปเนี่ย
มาทางนี้เลย
ลุงไปหาเขาก่อนลุง
ไปปูนจะหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกก่อน
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ทางบ้าน
ไปเถอะไปเถอะ ไปเลย คนหนึ่งที่อยู่คนหนึ่งรับไป ไปทำงานอยู่เล่นงานอยู่
นางฟ้ามาผสมปูนต่อค่ะ หลังจากที่รำเสร็จแล้วนะคะ กลัวปูนแห้งค่ะ เดี๋ยวแห้งเหมือนคนค่ะแห้งเหี่ยวค่ะ ต้องมาเติมน้ำนิดหนึ่งอย่าให้เขาแห้งเหี่ยวค่ะ ว้าว
ว้าว
อุ้ยแล้วหนูจะสวยไหมถ้าเขามาเห็นตัวจริงของหนูอะคุณลุง
อ่ะสวัสดี เอฟซีแฟนคลับทุกท่านนะ ทำงานกันต่อนะตอนเที่ยงนะ
อุ้ย
นี่นะคะน้องอดิศรนะคะก็ผสมปูนให้ลุงนะคะ
เนี่ยรับเรียนดูเต้เพื่อ
อืม
ตอนนี้มันเหมือนกลางรำแล้ว
อืม หนักมากเหรอ
จริงๆหมดไหม
ฮะ
ยมติงติงยมเมียติงอยู่ปีแล้วนี่ นี่ยมติงหมดไหมของเพิ่งได้นี่ ใบรวยสามสิบใบรวยห้าสิบ
เวียนเมียนจึงน้องด่าง
นี่ ผสมปูน
อืม
เดี๋ยว เน่เน่
ฮะ
โอเคฟังมาทำมาล้มแต่มาชองโยติยุมน้อง
เออ
อ๋อมีอะไรโยติยุอ้อยอ้อม
นี่เอาร่มพี่แอนนะนี่เอาร่มพี่
เออเออเออกลางไว้กึด
จะตั้งตรงไหนเรา
ไม่ต้อง
อ้าว
วางให้แดด ให้ไว
ลุง อ๋อลุงจะอันนั้นให้มันแดด
อ๋อ โอเคโอเค ตามใจลุง
ให้ไวจะได้ปูไว
ค่ะ
มันไม่เดินไว
ตามใจลุง
นี่นะคะก็ เพื่อให้แห้งไวนะคะ เอฟ ซี เนาะ
โอ้เป็นน้ำสบาย
มันออกน้ำบอก
น้ำในห้องน้ำ
อืม
เป็นเย็นห้องน้ำบริฟ้าปนาน
ยันประธานครับลุง
ครับบ้า อย่างกูไม่ค่อยมันบ่ทันยังไง มันก็บ่ได้เร่งปานนั้นเหมือนกันนะ
เราไปทางนี้ดีกว่า
เอาจะกินน้ำเลยอ่ะ
ไอ้พวกมันอยู่ตรงนี้กล้องเราก็จะได้อยู่ตรงนี้
เอา โอ้เนาะ
เอาอีกแล้ว เอาแล้วแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
หัวหน้าตัดกระเบื้องก็ไปทายแล้วนะหัวหน้าพ่อ
เอาอีกแล้วสำเนียงนี่
ช่างดำหายไปแล้วครับ
ตัดกระเบื้องก็บ่เป็นตาตัดมาซ้ำการซ้ำ
หายไปไหน
สงสัยไปนอนแล้ว
งานกระเพกระเพกไปทางไหนแล้วตัดหัวบานพ่อเมื่อ
นะ ใครใครไม่ได้มาทำไม่ต้องค่าย
โอ้ย โอ้ยละเมื่อเด้ตัดหัวบานพ่อเมื่อ
เออ เดี๋ยวต้องไปตามมาอีกแล้ว
โอ้ยตัดกระเบื้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดกระเบื้อง
เนี่ยนะคะก็ช่วงนี้ลุงก็ทำงานนะคะ
สม ไว้ไว้ใจแน่
จอบอันเดียวบอกน้องอันที่สอง
เห็นใจคนมีเมีย ก็จอบลอยที่โรงพยาบาล
สลับไหม สลับไหม
ขัดกระเบื้องเป็นเปล่า
ไม่เป็นครับ
ฮะ
ไม่เป็นครับ
ถ้าสอนให้จะเป็นไหม
เป็นครับ
ฮะ
เป็นเรามาสอน
สอนให้ก็เป็นครับ
นี่เราไปตัดนี่นะให้มันวัดให้มันเสมอกันนี่
เอาอันน้อยก็วัดอันน้อย
ตัดไฟเบอร์ยังเป็นเลยอดีสอนมันนั่น ต่างจากไฟเบอร์หรือนี่นะ นั่นน่ะนั่นน่ะ กระเบื้องเล็ก
ลงแล้วเนาะ แล้วแล้วบ่
เดี๋ยวเอาห้านาที่
นี
ไม่เลย
เป็นของกัน
ตัดให้มันได้เท่ากันเอาหน้าเล็กเป็นเป็นหลัก
ห้านาทีแล้วเนาะ อืม
ไม่ต้องขั้นโฆษณา
อย่างเงี้ยลุง
มีแต่ขั้นมันสบาย
เปลี่ยนชุดก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะเปื้อนแล้วนะเดี๋ยวจะอ้างจะซักชุดก่อนเด้อ
<laughs> โอ้ยฟอกเป่าก็ เดี๋ยวจะมีข้ออ้างบ่
โอ้ยเนาะ
ไม่พอดีช่วยเปลี่ยนน้องอดิศรเพราะเป่ายังไม่มา
ไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าเดี๋ยวบางที เอฟ ซี ให้ลำเนาะคุณเฟื่อง
ใช
เอ
เดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อน
่ อุ้ย
อ
เขา
แม่จับมือหน่อย
เอ
อ
เออ
ื
อ
ขอบใจ
ม คุณลุงเพิ่นยิ่งเอาตั้งแต่เช้าจนคุณนะ
ฮะ
มือนี้บ่แล้วบ่เลิกได้มือนี้นะ
ไม่ได้พักได้
น่ะเห็นไหม
เราบอกว่าบ่แล้วบ่เลิกเด้อทางนี้นะ
เอาก็บเลิกคือกันนะเนาะ
อีโพไปใส่อีโพนะ
เราก็ไม่ เราก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกันแหละ
เออ เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนเดี๋ยวลงคลิปแป๊บ
อีพ่อบ่
พูดเล่น
นึง
ปกติในอีโพได้เนี่ยก็เอิ้นแล้วตั้งแต่เช้าๆอีโพนะ
พูดเล่นเดี๋ยวให้มีคนมามาสลับแล้วก็ไปเปลี่ยน
ลุงเอาปูนเสือตัวเก่าบ่
อินซี่นะครับ อินซีอินซีเขียว
อินซีอินซี ไปนะคะ พ่อน่ะไปกินอะไรนะเมื่อเช้านี่นะเพิ่นไปกินของเดิมนะนะลุงเพิ่นเลยปวดท้อง
จริงเหรอ
เพิ่นเสียดายของนะนะ
โอ
เอ้อ
กินของเหลือบ่
ถูกครับเล่มออกมาเสมอกันครับ เอาทางหน้าที่ถูกต้องแล้วถ้าเห็นเจ้าวัด
กินของค้างบ่แม่
อืมของค้าง
ก็คือเพิ่งเลยไม่ทัก
เดี๋ยว
<laughs> มันถูกอยู่
เพิ่นกันเลยอุ้มท้องอยู่
อืมมันอึมครึมใช่ไหม
อืม โอ้ได้สองขั้นแล้วนั่นน่ะ ลุงก็เร็วอยู่ได้เพิ่นก็
นี่เห็นไหม เอฟ ซี เครื่องผสมปูนไปแล้วนะ
อันนี้เขาก็ผสมปูนแบบหินปูนเนาะ
อะไรนะแม่
แบบหยาบผสมปูนแบบหยาบเนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปแปลงร่างก่อนไปแปลงไปไอ้ที่จะไปเปลี่ยนปะ
แกจะไม่เปลี่ยนชุดแล้ว
เออ
ค่ะเพราะว่าเพราะว่า ปูนกาวใกล้หมดแล้ว
เออเร็วนะคะแผนกปูนกาว นี่ค่ะคุณลุงนะคะถ้าถ้าไม่เสร็จท่านก็บอกว่าไม่กลับนะคะวันนี้ ถ้าทำอะไรแล้วตั้งใจนะคะคุณลุง
ถ้ามันเสมอกันนะได้
ได้ไหมพี่เพื่อน เดี๋ยวพิมพ์แดดก่อน
เดี๋ยวให้สลับกันมาก่อนเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุด
โอ้พอดีเลยพี่เพื่อน
พอดีแล้วใช่ไหมเฮ้ผสมปูนไปแล้ว ปิดได้ไหม
ได้
ร่มนี้เนาะ
ล้างมือก็เอาน้ำปูนล้างมือเนาะ ไม่พอมือนักขาวกันล่ะ
โอ้ย ลมก่อน โอ้โหโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยนะคะก็เอา เอฟ ซี มานะคะ
รับเลยป้าแตนรับ
อืม
เดี๋ยวหันหน้ามัน
เอาไม่ถ่ายน้ำน้ำน้ำไม่ ไม่ถ่ายอืมเอาไป อ่ะนี่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีนะคะ